คติความเชื่อเรื่องการปลงศพด้วยการเผาและการสร้างเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมอัฐิ การปลงศพด้วยการเผาเป็นประเพณีนิยมของชาวอารยัน เนื่องจากชนกลุ่มนี้เป็นพวกเร่ร่อน เมื่อมีผู้หนึ่งผู้ใดเสียชีวิต จึงจำเป็นต้องนำร่างไปเผาไฟเพื่อนำกระดูกใส่โกศเอาไปฝังในที่สำคัญ หรือติดตัวเดินทางไปด้วย ได้เป็นประเพณีนิยมของชาวพุทธในกาลต่อมา รวมถึงชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทยด้วย การชำระศพด้วยไฟนั้น ชาวอินเดียถือว่าเป็นการชำระบาปมลทินของผู้ตายไปให้หมดสิ้น และไฟจะเป็นผู้นำเอาส่วนที่ยังไม่ตาย คือวิญญาณล่องลอยไปสู่สวงสวรรค์ในรูปแบบของควันที่ล่องลอยขึ้นสู่ที่สูง การเผาศพต้องใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก่อให้ติดขึ้นตามลัทธิพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์สำหรับใช้จุดไฟโดยเฉพาะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวว่าแบบแผนการปลงศพด้วยการเผาของชาวอินเดียนั้นมีสองคติความเชื่อคือ คติความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ใช้โกศใส่ศพ เมื่อเผาศพแล้วจะนำอัฐิธาตุลอยน้ำ ส่วนศาสนาพุทธจะใช้หีบใส่ศพ เมื่อเผาศพแล้วจะใช้อัฐิบรรจุใส่ในสถูป ดังเช่นการปลงพระบรมศพของพระพุทธเจ้า กล่าวคือก่อนดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่สาวกเรื่องการปฏิบัติต่อพระพุทธสรีระว่าให้ปฏิบัติต่อพระบรมศพแบบพระเจ้าจักรพรรดิ หลังจากพระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพาน จึงใช้ผ้าไหม สลับกับสำลีบริสุทธิ์ห่อพระสรีระ หนึ่งพัน ชั้น แล้วอัญเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กเติมด้วยน้ำมัน ใช้รางเหล็กอันหนึ่งครอบไว้ จิตกาธานทำด้วยไม้หอมล้วน แล้วอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นสู่จิตกาธาน พระมหากัสสปะและภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป กระทำประทักษิณจิตกาธานครบสามรอบ ถวายอภิวาท แล้วจึงทำการถวายพระเพลิง เมื่อประกอบงานพระบรมศพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีการแบ่งพระบรมอัฐิเป็นส่วนๆ เพื่อแจกจ่ายกระจายไปยังเมืองต่างๆ เพื่อกระทำการบูชาในรูปของสถูปเจดีย์ เมื่อมีการขุดสถูปเจดีย์ครั้งใหญ่ในอินเดีย โดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราช หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีการแจกจ่ายพระบรมอัฐิไปทั่วอินเดีย ศรีลังกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อกระทำการสักการะบูชาอีกต่อหนึ่ง ชาวล้านนา ชาวสุโขทัย ชาวอยุธยา หรือชาวพม่า นิยมพระบรมอัฐิของพระพุทธเจ้าไปฝังดินก่อน แล้วจึงก่อเจดีย์หรือพระปรางไว้ด้านบน จึงมีระเบียบมิให้ผู้หญิงเข้าไปสักการะหรือใกล้ฐานเจดีย์ เพื่อไม่ให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้นเดินก้าวข้ามพระบรมอัฐินั่นเอง ในชั้นหลัง โดยเฉพาะในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบรมอัฐิจะถูกบรรจุไว้ในตัวขององค์ของเจดีย์ เช่นเจดีย์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ วัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ มีการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ค้นพบพระบรมสารีริกธาตุและพระกรุจำนวนมากบนพระองค์เจดีย์ด้วย ส่วนตัวอย่างสำคัญสำหรับธรรมเนียมการบรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์ไว้ในเจดีย์ก็คือ เจดีย์พระศรีสรรเพชญ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเจดีย์ทรงลังกาหรือทรงระฆังคว่ำจำนวนสามองค์ ที่วางเรียงตัวกันตามแนวแกนทิศตะวันออกและทิศตะวันตก สร้างขึ้นเป็นองค์แรกทางฝั่งทิศตะวันออก โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระราชบิดา ก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถต่อมามีการสร้างเจดีย์องค์กลาง บรรจุพระบรมอัฐิของพระเชษฐาต่างมารดาคือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ส่วนเจดีย์ฝั่งตะวันตก สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ ทรงสร้างถวายบรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ส่วนสามัญชน เมื่อมีการเผาศพแล้ว อัฐิส่วนหนึ่งอาจเก็บไว้ในโกศขนาดเล็กบูชาที่บ้าน หรือสร้างโกศไว้หลังบ้าน หรือนำไปฝังไว้โคนต้นไม้หรือในที่นา หรือเก็บไว้ในวัด หรือนำไปลอยน้ำตามที่เรียกว่าลอยอังคารนั่นเอง สำหรับโกศ เจดีย์ ปราง มีพื้นฐานมาจากเนินดินฝังศพ แล้วก็พัฒนาการสร้างมาจากพื้นฐานคติความเชื่อตามจินตนาการและการจำลองลักษณะของเขาพระสุเมรุ อันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อันเป็นที่สิงสถิตของพระอินทร์ในศาสนาพุทธ หรือพระอิศวรในศาสนาพราหมณ์ ดังนั้นการบรรจุพระบรมอัฐิไว้ใต้ฐานเจดีย์หรือในเจดีย์นั้น จึงเปรียบเสมือนกับการส่งดวงวิญญาณของผู้สูญเสียชีวิตไปอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเอง